ผู้ควรและไม่ควรห่มผ้ากาสาวะ ผู้ใดยังมีกิเลสดุจน้ำฝาดคือมีกิเลสหนาเหนียวแน่น ปราศจากธรรมะและสัจจะ ผู้นั้นไม่ควรห่มผ้ากาสาวะ ส่วนผู้ใดคลายกิเลสดังน้ำฝาดนั้นได้แล้วมั่นคงในศีลทั้งหลายประกอบด้วยธรรมะและสัจจะ ผู้นั้นควรห่มผ้ากาสาวะ อธิบายความ กิเลสมีกามราคะความกำหนัดในกามเป็นต้นท่านเรียกว่ากิเลสดุจน้ำฝาด ธรรมะนั้นหมายถึงการฝึกอินทรีย์หกให้เชื่องคือการฝึกตาหูจมูกลิ้นกายและใจให้เชื่อง ไม่มีพิษสงในการนำความทุกข์มาให้ ไม่ต้องทำบาปเพราะตาหูจมูกลิ้นกายและใจนั้น สำหรับภิกษุพระศาสดาตรัสว่าถ้าจะต้องทำบาปเพราะตาเป็นต้นแล้วก็ให้ควักในตาออกเสียในอินทรีย์อื่นๆก็เหมือนกัน ฆราวาสก็มีความจำเป็นในการฝึกอินทรีย์เหมือนกันแม้ในฆราวาสธรรมกล่าวคือธรรมสำหรับฆราวาส พระศาสดาก็ทรงบัญญัติธรรมะไว้ประการหนึ่งด้วยดังนี้ 1. สัจจะความจริงใจต่อกัน 2. ธรรมะการข่มอินทรีย์หก 3. ขันติ อดทนต่อหนาวร้อนความลำบากตรากตรำ 4. จาคะการเสียสละสงเคราะห์ครอบครัวและสังคม สัจจะนั้นมีในเป็นอเนก คือมีคำอธิบายมากแล้วแต่ว่าสัจจะนั้นมาในธรรมหมวดใดมีความหมายต่างกันออกไป กล่าวโดยปาริเสสนัยคือยังมีในอื่นๆอีกเจาะเอาเฉพาะที่พระศาสดาตรัสไว้ในที่นี้แต่ความหมายเดียวก่อน ในที่นี้ท่านหมายถึงวจีสัจจะคือพูดจริง บุคคลผู้ไม่มีธรรมะและสัจจะยังมีกำหนัดกล้าในกามคุณห้า มีรูปเป็นต้นท่านว่าไม่ควรห่มผ้ากาสาวพัสส่วนผู้ปราศจากความกำหนัดกล้าแต่ประกอบด้วยธรรมะและสัจจะจึงควรห่มผ้ากาสาวะ เรื่องพระเทวทัต สมัยหนึ่งพระอัครสาวกทั้งสองคือพระสารีบุตร และพระมหาโมคคัลลานะ พาบริวารของตนไปยังนครราชคฤห์ ชาวนครราชคฤห์ชวนกันถวายอาคันตุกะทาน คราวหนึ่งพระสารีบุตรได้อนุโมทนาใจความว่า ผู้ถวายทานด้วยตนเองไม่ชักชวนผู้อื่นย่อมได้เฉพาะโภคสมบัติแต่ไม่ได้บริวารสมบัติ ผู้ชักชวนผู้อื่นแต่ไม่ทำด้วยตนเองย่อมได้บริวารสมบัติแต่ไม่ได้โภคสมบัติ ผู้ชักชวนผู้อื่นด้วยทำด้วยตนเองด้วยย่อมได้ทั้งบริวารสมบัติและโภคสมบัติ ส่วนผู้ไม่ทำเองและไม่ชักชวนผู้อื่นย่อมไม่ได้สมบัติทั้งสองเกิดในที่ใดก็เป็นคนอนาถาไม่ได้อาหารสักว่าพออิ่มท้อง ชายคนหนึ่งฟังอนุโมทนากถาของพระสารีบุตรแล้วต้องการให้สมบัติทั้งสองเกิดแก่ตน จึงนิมนต์พระเถระพร้อมทั้งบริวารเพื่อรับภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น พระทั้งหมดมีประมาณ 1,000 รูป เมื่อนิมนต์พระแล้วก็เที่ยวชักชวนคนทั้งหลายให้ช่วยกันรับเป็นเจ้าภาพบางคนรับ10 รูปบางคน20 รูปบางคน100 รูปตามกำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ อุบาสกผู้นั้นได้เจ้าภาพเพียงพอแล้วจึงประกาศว่า เราทั้งหลายจะประชุมกันหุงต้มในที่เดียวกันขอท่านทั้งหลายจงรวบรวมของต่างๆมาไว้ในที่เดียวกัน ครั้งนั้นมีกุฎุมพีคนหนึ่งได้ให้ผ้ากาสาวะอันมีราคาถึงแสน ซึ่งนำมาจากแคว้นคันธาระแก่บุรุษผู้เป็นบัณฑิตนั้น พร้อมกับสั่งว่าถ้าของทำบุญทานวัตรของท่านยังไม่เพียงพอ ท่านพึงเอาผ้าผืนนี้เติมเข้าไปหรือขายผ้าผืนนี้แล้วซื้อของอย่างอื่นมาทำบุญ แต่ถ้าของทำบุญของท่านมีพอแล้วก็ขอให้ถวายผ้านี้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งที่ท่านต้องการ แต่ปรากฏว่า ของทำบุญทุกอย่างมีพร้อมสิ่งบกพร่องมิได้มี อุบาสกจึงถามเพื่อนทั้งหลายผู้ร่วมทำบุญว่า จะถวายผ้านี้แก่ภิกษุรูปใด บางพวกกล่าวว่า ควรถวายพระสารีบุตรบางพวกว่า พระสารีบุตรนานๆท่านมาครั้งหนึ่ง ส่วนพระเทวทัตอยู่ประจำเป็นสหายในงานมงคลและอวมงคลทั้งปวง ควรถวายแก่พระเทวทัต เถียงกันพอสมควรแต่เสียงข้างพระเทวทัตมีมากกว่า จึงตกลงถวายแก่พระเทวทัต พระเทวทัตตัดผ้านั้นเย็บและย้อมแล้วนุ่งห่มเที่ยวไปในที่ต่างๆมนุษย์ทั้งหลายเห็นแล้วพูดกันว่าผ้านั้นดีเกินหาควรแก่พระเทวทัตไม่แต่ควรแก่พระสารีบุตร พระเทวทัตห่มผ้าอันไม่สมควรแก่ตน ครั้งนั้น มีภิกษุรูปหนึ่งไปจากกรุงราชคฤห์ไปเฝ้าพระศาสดาที่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ได้ทูลเล่าเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ พระศาสดาตรัสว่า พระเทวทัตใช้ผ้าอันไม่สมควรแก่ตนในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้ แม้ในกาลก่อน พระเทวทัตก็ใช้ผ้าไม่ควรแก่ตนมาแล้วเหมือนกัน เมื่อภิกษุรูปนั้นทูลถามก็ทรงนำเรื่องอดีตมาเล่าว่า ในอดีตกาล มีนายพรานช้างคนหนึ่งชาวเมืองพาราณสี ล้มช้างแล้วนำงา เนื้อล่ำและไส้ใหญ่ไปขายเลี้ยงชีพ คราวนั้น มีช้างหลายพันหากินอยู่ในป่า ได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็คุกเข่าทั้งสองลงแสดงอาการเคารพแล้วเดินไป วันหนึ่งนายพรานช้างเห็นกิริยานั้นแล้วคิดว่า เราล้มช้างพวกนี้ยากก็มันเห็นอะไรหนอจึงแสดงอาการจบ เมื่อรู้ว่ามันเห็นผ้ากาสายะจึงปรารถนาได้ผ้ากาสายะมาคลุมกาย เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าลงสู่สระเพื่อสรงน้ำ เปลื้องผ้ากาสายะไว้ริมสระ พรานช้างลักจีวรนั้นแล้วถือหอกนั่งคลุมโปงอยู่ริมทางที่ช้างผ่านไปมา หมู่ช้างเห็นเขาแล้วจึงจบด้วยเข้าใจว่าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า พรานจึงพุ่งหอกมุ่งเอาตัวสุดท้ายแล้วนำงาและส่วนต่างๆไปขายเลี้ยงชีพ พรานนั้นทำอยู่อย่างนี้เป็นเวลานานจนกระทั่งพระโพธิสัตว์มาถือปฏิสนธิในกำเนิดช้าง เป็นนายโขลง พระโพธิสัตว์เห็นบริวารของตนร่อยหรอไปผิดปกติ จึงถามช้างอื่นๆแต่ไม่มีใครทราบ พระโพธิสัตว์คิดว่า ช้างทั้งหลายจะไปไหนก็ต้องบอกเราก่อน ไม่บอกแล้วไปไม่เคยมี คงจักต้องมีอันตรายบางอย่างเป็นแน่แท้ นึกสงสัยบุรุษผู้นั่งคลุมผ้ากาสายะ วันหนึ่งพระโพธิสัตว์ให้ช้างบริวารเดินล่วงหน้าไปก่อน ส่วนตนเดินสังเกตการและระวังตัวมาข้างหลัง เมื่อช้างทั้งหลายจบแล้วเดินผ่านไป พรานเห็นพระโพธิสัตว์เดินมาโดดเดี่ยวจึงแหวกจีวรพุ่งหอกออกไป พระโพธิสัตว์เดินระวังตัวอยู่แล้วจึงถอยหลังไปหน่อยหนึ่งหลบหอก แล้ววิ่งแปลนเข้าหาในพราน พรานเห็นดังนั้นวิ่งไปหลบที่ต้นไม้ พระโพธิสัตว์เอางวงรวบพร้อมทั้งต้นไม้หมายใจว่าจะฟาดลงบนแผ่นดิน แต่พอเห็นผ้ากาสายะใจก็สลดลง ยับยั้งสติไว้ พลางคิดว่า ถ้าเราประทุษร้ายบุรุษนี้ ชื่อว่าทำลายความละอายในพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระขีณาสพหลายพันองค์ จึงถามพรานว่า ได้ฆ่าญาติของท่านมากมายหรือ พรานรับเป็นสัตย์ พระโพธิสัตว์จึงกล่าวว่า ทำไมท่านจึงทำกรรมอันหยาบช้าเห็นป่านนี้ ท่านห่มผ้าไม่สมควรแก่ตน ผ้าอย่างนี้สมควรแก่ท่านผู้ปราศจากราคะ ท่านได้ทำกรรมหนักเสียแล้ว ดังนี้แล้วจึงกล่าวคำอย่างเดียวกับที่ยกขึ้นกล่าวไว้แล้วแต่เบื้องต้น แล้วให้โอวาทว่า ต่อไปภายหน้าจะได้ทำกรรมอย่างนี้อีกแล้วปล่อยเขาไป พระศาสดานำเรื่องนี้มาเล่าแล้วทรงประชุมชาดกว่า พรานในครั้งนั้นคือเทวทัตในครั้งนี้ ช้างโพธิสัตว์คือเราตถาคตดังนี้แล้วทรงย้ำอีกว่า มิใช่เพียงในการนี้เท่านั้นแม้ในการก่อนเทวทัตก็ใช้ผ้าไม่สมควรแก่ตนมาแล้ว ทรงปรารภเรื่องนี้เป็นเหตุพระศาสดาจึงตรัสพระพุทธภาษิต เรื่องผู้ควรและไม่ควรแก่การห่มผ้ากาสาวะดังได้ยกขึ้นกล่าวแล้วในเบื้องต้น